ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม อ่าพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องหนีมาอ่าเอางวดราคาเกษตรกรจากคอกของพ่อบุญหลาฟาร์มนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นคลิปส่งท้ายปีเก่านะครับพี่น้องต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะเออผู้ใดอ่ามาจากกรุงเทพกรุงไทยได้โบนัสมาอยากจะหางวดไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับกะสิพามาเอาในคลิปนี้เนาะมีมาให้เป็นงวดนี่ก็ประมาณสิบหกรายการนะครับพี่น้องนับเบิ้งเมื่อกี้แล้วก็มีควายมาใหม่อีกสามตัวอยู่ทั้งหลังกะลูกพอดังสุโตครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้งวดเท่างวดแดงนะครับพี่น้องครับงวดหลักพันมีให้คือเก่าเนาะเป็นงวดชุดใหม่เลยนะครับพี่น้องครับ พิกัดอยู่ที่บ้านหนองแวงยาวตำบลดอนดูอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับฟาร์มเปิดทุกวันมีวัวมาให้ทุกวันนะครับเนาะเอาเดี๋ยวมาช่วยสิเบิ้งราคาแต่ละโตกันนะครับก่อนอื่นก็สิไปทักทายกับทางน้องนนนี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโนนีจากพ่อบุญหลาฟาร์มเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มีงัวมาฝาก ตามที่พี่บุญชูบอกนะคะสิบหกรายการกับอีกควายกับอีกสามรายการนะคะมื้อนี้ถ้าพี่น้องกำลังมองหาหลักพันนะคะเหลี่ยมตาแป๊บนึง
ครับผม
ถ้าถ้าพี่น้องกำลังมองหาหลักพันมื้อนี้มีบ่ค่อยหลายนะคะแต่ว่าจะเป็นหลักแบบอนาคตแม่บอกมื้อนี้จะหลาย
ครับ
สำหรับพี่น้องหาอนาคตแม่บอกมื้อนี้ก็คือรอเบิ่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ พิกัดของเฮาเด้อค่ะอยู่ที่บ้านหนองแวงยาวค่ะตำบลดอนดูอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นค่ะการรับประกันของเฮานะคะการรับประกันหนึ่งเดือนค่ะ รับประกันตำหนินะคะการขนส่งค่ะถ้าเป็นราคาหลักพันสองโตขึ้นไปค่ะส่งฟรีภาคอีสานภาคไก่เคียงเฮากะส่งให้เด้อค่ะเด้อต่อรองกันได้ค่ะ งัวทุกโตควายทุกโตฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุงแล้วก็สำคัญเด้อค่ะปากเท้าเปื่อยเด้อค่ะเฮาฉีดให้แล้วเรียบร้อยพี่น้องไปเลี้ยงต่อได้เลยค่ะ เบอร์โทรค่ะพี่น้องสนใจเนาะมีสองเบอร์ค่ะสองเบอร์เท่านั้นค่ะศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง หก ห้า ห้ามีไลน์นะคะเด้อเบอร์ที่สองค่ะตัวอันนี้บ่มีไลน์นะคะศูนย์ เก้า หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม ห้าค่ะหรือเขามีเพจช่องทางติดต่ออีกอันนึงนะคะเด้อ เพจ Facebook ค่ะชื่อว่าพ่อบุญหลาฟาร์มนะคะบุญหลาหอรออาหลาซื่อๆบ่แม่นหลายนะคะบุญหลานะคะบุญหลาฟาร์มค่ะ เอ่อค่ะ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิงควายก่อนค่ะมื้อนี้
เอาเริ่มจากควายก่อนเนาะ
แมนค่ะสามตัวเลย
อ่ะควายกับสิมีสามตัวเป็นอ่าควายตัวแม่ทั้งหมดนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นชุดควายนี่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนาะ อ่ะนี่ควายสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งว่าลูกพอใด เออนะครับ อ่ะมาเบิ่งว่าเอาตัวใดก็ตัวนี้ก่อนเนาะ อ่ะเอาตัวนี้ก่อนว่าสั่นว่าตัวนี้นี่ควายอายุประมาณจักเดือนครับ
หกเจ็ดเดือนได้ค่ะ
หกหกถึงเจ็ดเดือนนะครับอันนี้ลูกของไอ้พ่อตัวไหนเนาะครับตุ
ค่ะ พอบ่ชัดเจนเลยค่ะ
อ่ะบ่ชัดเจนแต่ว่ากันอาจจะลูกพอดีดอกพี่น้อง
แมน แมนค่ะ
อ้วนตันลึกหนานะครับพี่น้องครับนี่เด้อส่วนสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับโน่นนี่
ประมาณร้อยสิบห้าบวกบวกค่ะ
ประมาณร้อยสิบห้าบวกบวกนะครับเป็นควายสาวตัวแม่เงาหางใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับแข็งดีผู้ใดมักตันๆเอ้าที่ถามราคาให้ก่อนตัวนี้โน่นนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
แมน แมนค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทค่ะ
อ่ะตัวนี้หมื่นสี่นะครับพี่น้องครับนี่หมื่นสี่
แมนค่ะ <laughs> บ่หายเด้อค่ะฮู้ฮู้
บ่ให้ดอกครับพี่น้องเราที่เบื้องไล่ขางด้านนี้ให้นะครับตำหนิบ่มีนะพี่น้อง
บ่มีค่ะ
ตำหนิบ่มีนะครับเนาะนี่ยางน้ำกล่องแล้วนะครับเนาะนี่กระโหลกใหญ่ๆนะครับเบื้องเอาขวัญอยู่ตรงไหนนะครับอ่าควายพ่อบุญหลาก็ถือว่ามีมาใหม่ให้ขัดมาให้งามๆตลอดเด้อครับพี่น้อง
<laughs> แมนค่ะเป็นเป็นตัวใหม่
เออนะครับผู้ใดอยากจะยกชุดไปทั้งสามตัวนี่ก็ได้เด้อครับเด้ออ่าเบื้องมุมอ่านี่เบื้องความสูงส่วนเบื้องสีเบื้องเอานะครับนี่เบื้องชัดๆเล็บบ่มีปัญหานมบ่ติงนะครับพี่น้องครับอ่าหัวหางหน่อยเบื้อหัวหางใหญ่เบื้องเอาตำหนิไม่มีนะครับ
ค่ะ
<coughs> นี่แหละอ่าเบื้องเอาหมื่นเท่าไหร่กันนี่หมื่นสี่
หมื่นสี่ค่ะ
อ่ะหมื่นสี่นี่เบื้องท้ายยางไปพร้อมอ่ะเบอร์หนึ่งของควายเด้อครับพี่น้องเด้อโอ้โหเชื่องเชื่องต่อไปสิพาไปเบื้องเบอร์สองเนาะ
ตัวที่สองค่ะ
อ่ะเบอร์สองตัวนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่คือกันสวยเห็นอ่องชัดเจนนะครับอ่ะตัวนี้นี่ควายอายุจักเดือนแล้ว
น่ะเจ็ดเดือนขึ้นค่ะ
น่าจะประมาณเจ็ดเดือนนะครับ
สามตัวนี้เจ็ดเดือนขึ้นไปเลย
ประมาณเจ็ดเดือนส้นสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้ร้อยสิบห้าต่อสิประมาณร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดได้อยู่ค่ะ
ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดนะครับพี่น้อง
สีสูงกว่าเบอร์หนึ่ง
เออนี่เนาะ
ค่ะ เพิ่นทรงกลมๆหนึ่งหมื่นแปดพันบาทค่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ หมื่นแปดอ่าเพิ่นไอ้
ตัวเมีย
สิเพิ่นสินอนเป็นงวดควายสาวด้วยครับพี่น้องเออนี่
ค่ะ นี่เอาเงยแล้วเออสิ
นะครับนี่เบิ้งทรงนี่อ่ะนี่นะครับพี่น้องอ่ะหมื่นกว่าบาทต่อเอาอันนี้ส่งฟรีทั่วอีสานเนาะ
พี่บุญชูหันกล้องไป
ว่าเป็นอย่างเดียวคือจะทางหลังนี่ควาย
ผู้อยู่ข้างหลังเฟียอยู่เหมือนกัน
ควายมันเบียดผมนี่พี่น้องนี่นะครับ
ค่ะ
นี่เด้อเอาเบิ้งเอานี่นะครับเอาเบิ้งวงเขาผู้ใดมักแบบใดเบิ้งเอา
หน้าหวานหวาน
นี่นะครับสวยๆได้แหละพี่น้องอ่ะนี่
อันนี้เป็นศูนย์น้ำเชื้อของอ่า
ท่าพระ
ทาพระค่ะ
เออพ่อบุญลาพ่อบุญลาว่าได้ข้อมูลมานี่เจ้าของเก่าเพิ่นบอกว่าได้เป็นพ่อพันธุ์นี่เป็นไอ้ศูนย์น้ำเชื้อแมนครับ
แมนค่ะ ของปศุสัตว์มาไงเนาะ ค่ะ
นี่เบิ้งถ่ายเอาเบิ้งสาดสาดไปได้อพี่น้องเด้อไปเบิ้งถ่ายยาง
หนาดีเด้อค่ะคิงดี
เบิ้งด้านข้างเออไว้ใส่มาอีกนิดหนึ่งพอเออนี่นี่มุมนี่เอาเห็นชัดๆเอาสองเบอร์แล้วพี่น้องครับตัวใหญ่ตัน
ค่ะ
เบอร์ที่สามครับบาทนี้
เบอร์ที่สามโอ้เสียกเสียกอันนี้ของหู
ตัวนี้เสีย เสียของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกให้เด้อค่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนก็ได้
ตัวนี้หางตันนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้พ่อบุญหลานนี่เอาเสือกขวมหูมาทางนี้ก่อนนะครับเนาะตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ตัวนี้ประมาณนะครับ
ร้อยยี่สิบบวกเลยแม่นี่
ตัน
ค่ะ
อันนี้ลูกพ่อใดน้องจักเดือนแล้ว
มานำกันค่ะมาจากศูนย์น้ำเชื้อทาผาค่ะ
อ๋อจากของไอ้กรมปศุสัตว์นั่นบ่ ครับผมตัวนี้ก็สูงใหญ่เด้อครับพี่น้องประมาณจักเดือนแล้วนู่นนี่
ตัวนี้เจ็ดเดือนขึ้นกัน
เจ็ดเดือนนะครับอ่องสองอ่องชัดเจนเนาะอ้างดึกดีคือกันนะครับ เออนี่นะครับเอาจุ้งก็ได้พ่ออยากให้มันนั่นยืนชัดๆนะครับพี่น้องครับ อ่ะพอดีเสื้อเขาขาน้องเขานะครับนี่ตาแต้มแก้มจำตัวนี้อัตลักษณ์นี่ชัดเจนเลยล่ะครับพี่น้องเอาเบิ่งเอา อ่างนะครับเนาะ เด้อหูหูนึงดอกพี่น้อง อึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มาลูกมา
หาเดี๋ยว
ข้อแผง
ตัวนี้นี่เดี๋ยวปล่อยไปเลยครับเดี๋ยวเออปล่อยเลยก็ได้เดี๋ยวเป็นยางธรรมชาติตัวนี้พอไปเปิดไว้เท่าไหร่นู่นนี่
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ตัวนี้หมื่นเก้าเด้อครับพี่น้อง
อยากไปหากัน
เออนี่ไม่อยากไปหากันนะครับเนาะ นี่วงเขานี่เบิ้งเอานะครับ
มีตะกลม
เออนี่
สงสัยอยากไปเล็มหยาของเก่า
เออนี่เงาหางบอกไงหน้าหนาเลยเด้อครับพี่น้องเบิ้งเอา นะครับเพิ่นอยากเล็เพิ่นอยากไปเล็มหญ้านะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับเลือกเอา
แผงคอใหญ่ค่ะ
เบิ้งไทยเอา
แผงคอปลาเข็งเลยเบรก
เบิ้งด้านข้างนี่ คอบักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องตันตันหมื่นเก้าเด้อพี่น้องตัวนี้ อันนี้ควายตัวตัวแม่เด้อครับพี่น้องมันคือตัวเถิกซื้อมันใหญ่นะครับ
ตัวตัวเมียถูกตัว
อ่ะปล่อยไปเลยครับบัดนี้
ปล่อยเล็กก็ได้พอ
เออเอาต่อไปสิเข้าสู้โหมดงัวครับก็ที่เริ่มจากเบอร์หนึ่งไม่เด้อพี่น้อง อ่ะงัวนี่มีหลายมีแต่งามๆเด้อพี่น้องครับผู้ใดหางัวสาวอยู่หลายๆคนน่ะเบิ่งคลิป ไปเห็นงัวสาวตัวใหญ่ๆตันๆนะครับพี่น้องครับ กะ มาเบิ่งเอาอ่าราคาเกษตรกรเบิ่งนะครับเนาะเออนี่ ตัวแรกตัวนี้เอาตัวไหน
โตอ่าไทยกลางผสมกัดค่ะ
เอาตัวทั้งนี้เนาะ
แม่นค่ะ
เออ นี่นะครับพี่น้องครับเป็น เดี๋ยวไปเห็นแตะงัวตัวแม่เด้อพี่น้อง ส่วนใหญ่นะครับเนาะ นี่เอาออกไปทางนอกลูก
มาลูกมา
ตัวนี้จะออกสีอ่าเป็นออกสีกาแฟด้วยครับเด้อพี่น้องนี่ นี่ เออตัวนี้น้องจักเดือนแล้วนู่นนี่
ตัวนี้น่ะจะสี่หาเดือนได้ค่ะ
สี่หาเดือนเป็นงัวตัวแม่ด้วยครับเด้อพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นเป็นไทยกลางลูกผสม
อ่าลูกผสมกัดนะครับพี่น้องครับ เออนี่บดเต็ม สี่ถึงห้าเดือน
กินหญ้าดี
ตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่
บ่ถึงร้อยเส้นค่ะน่าจะอยู่ประมาณแปดสิบห้าประมาณนี้ค่ะ
เออบ่ถึงร้อยเซนนะครับอ่าจะเฝ้าลงไปเด้อลูกเอาตัวนี้เท่าไหร่ครับ
หกพันห้าร้อยบาท
ตัวนี้หกพันห้าเด้อครับพี่น้องหกพันห้านี่ออกคารถเอาเป็นบ่ครับ
อันถ้าบ่เกินร้อยกิโลเขาส่งให้ฟรีค่ะ
โอ้ถ้าอยู่ในระยะรัศมีนี่พันร้อยโลนี่คือส่งให้ฟรีนะครับในราคาหกพันห้า
แต่ถ้าสมมติว่าถ้าอยากส่งภาคอีสานถ้าเป็นราคาหลักพันต้องต้องต้องแจมตัวที่สองค่ะ
อ่ะต้องเอาไปสองตัวขึ้นไปนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับเด้อเอา ขึ้นมาข้างบนลูกนี่ให้เบิ้งทายยางนะครับเนาะสีกับบ่ปานบ่ด่างนะครับหกพันห้านะครับ เออก็พ่อเอาอยู่ดอกอ่ะถ้างั้นเดินขวาไปทางโน้นลูกเดี๋ยวจะให้เบิ้งนะครับ
ข้าวเหนียว
นี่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 เอาเบิ้งเอานี่ละเบิ้งถึงมุมไก่มุมไก่น้ำ
ฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ
วัคซีนเสียให้สุดโตแล้วล่ะพี่น้อง
ค่ะ
เอา นี่หกพันห้า อันนี้เป็นงัวของเบอร์หนึ่งนะครับเด้อพี่น้องตัวแม่เด้อครับ
เบอร์หนึ่ง
อ่ะตัวที่สองครับ ต่อไปก็สิเป็นงัวเล่นะครับ
ตัวที่สอง ชาโลเล่ลูกผสมค่ะ
เป็นเล่ลูกผสมนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้น้องจักเดือนครับ
ตัวนี้น่าจะสี่เดือนค่ะ
สี่เดือนเป็นตัวแม่เด้อครับเด้อกะสิสูงใหญ่ก็จากตัวเมื่อกี้มาอีก
ค่ะ ค่ะกะสิบ่เกินร้อยเซนหรอกค่ะแม่นี่
ตัวนี้กะสิบ่เกินร้อยเซนนี่แหละครับ
โอ้ยเสียของค่ะ <laughs> ค่ะ
ประมาณร้อยเซนบวกลบเป็นตัวแม่เด้อครับพี่น้องอ่ะ นี่เราจะถาม
พี่บุญชูค่ะเดี๋ยวอันสีแจงอันนี้ก่อน
อ๋อ
ตรงตรงแก้มทางขวาเขา ตรงขุมนะคะ
ครับ อ๋ออ๋อนี่ดัน
มันมันจะเป็นเหมือนกระดูกที่ยื่นออกมาแต่ว่าบ่บ่เป็นตุ่มลำปีหยังได้ค่ะน่าจะเป็นตั้งแต่แรกเกิด
ครับ อ่า ครับผม
แต่ว่าจับเบิ่งแล้วเขาบ่ได้เจ็บบ่ได้หยังเด้อค่ะเด้อ
ครับ อ่ะตัวนี้ก็ที่บอก
แม่น
ถามราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เจ็ดพันห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้เจ็ดพันห้าเป็นงัวตัวแม่นะครับเป็นงัวอ่าเล่นะครับพี่น้องครับนี่นะครับ จะเข้ากล้องตีลูกฮะ
<laughs>
นี่อันนี้สายกัดด้วยครับสายกัดหรือสายสายกัดหรือสายกัดปุ่น
ใส่การ์ดค่ะ
สายสายกัดมันบ่
มักคักรองเท้า
นี่ เอาตัวนี้เจ็ดพันห้าเนาะ
เจ็ดพันห้าร้อย
ถ้าเอาตัวนี้กับตัวเมื่อกี้ไปส่งฟรีทั่วอีสานเนาะ
ส่งฟรีภาคอีสานค่ะ
ครับอ่ะเบิ้งมุมด้านข้างเดี๋ยวเราสีฟ้าเบิ้ง
หูเด้อค่ะ หู
มุมมุมนี้นะครับนี่ด้านตรงตรงข้างมันเด้อครับพี่น้องครับนี่เท่านั้นแหละลิบ
แมนค่ะ ข้างทางซ้าย
บ่มีปัญหานะครับเนาะ สีนี่เบิ้งข้างเดียวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่เบิ้งเอา เบิ้งแผ่นหลังเบิ้งมุมสูงเบิ้งหลายๆเป็นมุมไปน้ำพี่น้อง ต่อไปสิพาเบิ้ง
เบอร์สามค่ะ
ตัวที่สามเป็นบามันเด้อพี่น้อง
รอบนี้เป็นตัวผู้เด้อค่ะเด้อตัวที่สาม
ตัวที่สามนี่เป็นตัวผู้ตัวนี้น้องจักเดือนแหละ
ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณสามสี่เดือนค่ะ
ประมาณสามสี่เดือนนะครับพี่น้องครับ ส้นสูงตัวนี้เท่าไหร่ร้อย
น่าจะร้อยเส้นประมาณร้อยเส้นค่ะ
ร้อยเส้นบวกๆเลยล่ะพี่น้อง อ่ะนี่นะครับ เออเดี๋ยวจอก็เลยติดถามราคาให้เอายืน เอออ่ะนี่นะครับ ตัวนี้นู้นนี่เปิดเท่าไหร่
ตัวผู้เจ็ดพันห้าร้อยบาทค่ะ
ตัวนี้กับเจ็ดพันห้านะครับเป็นตัวผู้เบอร์สามของงัวกะตัวตัวใหญ่อยู่ดอกพี่น้องครับเอาถือว่าหน้าขดไก่อยู่หลอดหมื่น
แม่น
นะครับ
แม่นพี่น้องเอาไปขุน
ผู้ใด เออผู้ใดหางัวขุนงัวอย่างอยู่เก่าตัวนี้ไปก็ได้พี่น้องครับสายขุน นะครับ ตามนี้บ่มี นะครับเอา อยากได้ไปเลี้ยงหาแบบใดอยู่งบสำใดก็มาเลือกเอาพี่น้องครับ บ่อื่นดอกเนาะ นี่ เออ
ตัวที่สี่
ต่อไปตัวที่สี่ อันนี้ก็ <coughs> เป็นตัวผู้คือกันนะครับพี่น้องสายขุนตัวใหญ่ขึ้นมาอีกเด้อครับพี่น้อง
สายขุนค่ะ
ตัวซี่ตัวนี้ร้อยสิบเท่าไหร่บุ
น่าจะร้อยสิบหาได้เนาะค่ะเนาะพี่บุญชู
สิบห้าประมาณร้อยสิบห้าเซนตัวใหญ่นะครับเออ
ค่ะ
เบอร์
เบอร์สี่ค่ะ
จักเดือนนะครับตัวนี้
ตัวนี้น่าจะหกเจ็ดเดือนค่ะ ตัวผู้
หกถึงเจ็ดเดือนตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ตัวนี้แปดพันห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้แปดพันห้านะครับพี่น้องยังหลอดหมื่นอยู่นะครับ
ค่ะ
สายขุนนะครับนี่ตัวนึงยกขางกันกับสายขุนคือกันเลยพี่น้องเพิ่งเอา
แม่น
นี่เป็นพอพันได้ตัวนี้ก็ได้ เอาแปดพันห้าเด้อครับพี่น้อง อ่ะนี่นะครับเด้อเบิ้งหู นี่นะครับเบิ้งหน้าตา
บ่บ่มีตำหนิเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
นะครับ นี่ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้อง
ค่ะ
เออเบิ้งด้านข้างด้านนี้มาเบิ้งท้ายยางขาเก้าขาเออนี่ แปดพันหาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะได้โตใหญ่อยู่
ส่งส่งให้ฟรีถ้าบ่เกินร้อยโล
นี่อันนี้
<laughs> ค่ะ
คือราคาหลักพันนี่ส่งฟรีร้อยโลเด้อครับได้รัศมีประมาณนี้นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เอานี่หน้าตาเบื้องเล็บ
แต่ถ้าแจมกับตัวอื่นหันอยู่ไกลหันมีตัว
ครับ
แจมไปกับตัวอื่นเราก็ส่งให้ฟรีได้ค่ะ
อ่ะนี่คันเอาหลักพันเอาเอาไปกับตัวได้ก็ได้พี่น้องครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานเลยนะครับเบอร์สี่ ต่อไปเบอร์ห้านะครับพี่น้อง
เบอร์ห้าค่ะไซส์คุ้นเหมือนกัน
ต่อไปเบอร์ห้าสายขุนตัวนี้แดงเข้ม
ค่ะแต่ว่าตัวนี้ทรงดี
ทรงดีอยากเอาไปคุ้มฝูงก็ได้พี่น้องครับตัวนี้
ค่ะ
ตัวตัวใหญ่ แดงเข้มดีเดี๋ยวเสียของขาเพิ่นนะครับเออออกมาลูกนะ
<laughs> ก็ยังคง
ตัวนี้นอกตั้งหลังตรงเอา
ว่าเป็นหยัง นอกนอกตั้งดีค่ะ
ธรรมชาติของงัวน้อยพี่น้องเอา ตัวนี้น้องจักเดือนครับ
ตัวนี้ไล่กันค่ะหกเจ็ดเดือน
หกถึงเจ็ดเดือน
ค่ะ
ตัวนี้สูงกันอาจจะประมาณร้อยสิบห้าบวกบวกแล้วมั้ง
ร้อยสิบห้าบวกบวกเลยค่ะ
เออ
ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดได้
แดงเข้ม เนี่ยโบด ตัวนี้น้องนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ตัวนี้เก้าพันบาทค่ะ
ตัวนี้เก้าพันได้พี่น้องครับ
แม่นยกไปนำกันก็ได้
อ่ะ เบอร์ที่หาแล้วก็ยังอ่ะอยู่เก้าพันอยู่เนาะครับพี่น้องเก้าพันนี่ก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องครับในราคาหลักพันเนาะบ่ถึงหมื่น นะครับนี่บด เอาหน้าตา นี่เอาให้เบิ้งเบิ้งเอาแคบเอาซูมเอาก็ได้หน้าจอของ YouTube พี่น้องครับซูมดูเอานะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ขวนอยู่ตรงหลังนี่แหละบด อ่ะคุ้มฝูงก็ได้อยู่ครับพี่น้อง นี่ ใหญ่อยู่นะครับ เบอร์ห้าของเอ่องัวครับพี่น้องครับ อ่ะ ต่อไปเบอร์ที่หกครับ บัดนี้ก็สิเป็นอ่าเป็นงัวสาวน้อยเบื้องหลังก็รุ่นธรรมชาติเด้อครับเด้อ
แดงโบ๊ท
ตัวนี้แล้วก็เป็นงัวโบด นะครับตัวแม่เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้น้องจักเดือนละครับตัวนี้
ตัวนี้น่ะจะอยู่หาหกเดือนค่ะตัวเมีย
ห้าหกเดือนสูงอยู่
ประมาณร้อยสิบเซนได้ค่ะ
ประมาณร้อยสิบเส้นได้เด้อครับพี่น้องเอา
ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ
ตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันตัวนี้
ถ้าขึ้นหลักหมื่นก็คือต่อรองได้ส่งฟรีภาคอีสาน
อ่าถ้าหมื่นขึ้นนี่ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้อง
ค่ะ
อ่ะนี่เบื้องด้านหน้าบัดนี้
ไปน้ำกันหลายโต <laughs> แล้วลดให้
เบื้องด้านข้างไปแล้ว ครับ นี่ นี่นะครับ คันผู้ใดมีงบตั้งงบไว้จักแสนหนึ่งอยากเอางัวไปเลี้ยงเป็นงัวฝูงนะครับพี่น้องได้ฝูงบักใหญ่ได้อยู่นี่
ค่ะ
นี่เลือกเอานะครับ นี่ นี่นะครับล้นธรรมชาติคอขาดำๆบดบดทุกส่วนนะครับพี่น้อง
ตัวที่หกแม่นค่ะ
อ่ะนี่นะครับเด้อ ไว้ให้เบื้องข้างขวาของน้องเขานะครับเนาะ เอาไปลงไปเออนี่ ข้างขวาก็สีคือกันบ่มีฝานบ่มีด่างหรอกครับผม อ่ะนี่เบื้องท้ายยางท่าก้าวขา นะครับเอาเบื้องหลายๆมุมใส่กัน นะครับเอา ผมหูจึงเชือกนึงหรอกพี่น้องครับผู้ใดหางัวสาวหน่อยราคาเกษตรกรเอาเอาตัวนี้ไป เบอร์ที่หกนะครับเนาะ
เบอร์หกค่ะ
ต่อไปเบอร์เจ็ดครับ
เบอร์เจ็ดแดงโบ๊ทเหมือนกัน
เออ นี่นะครับเดี๋ยวต่อไปสิพาไปเบิ้งเบอร์เจ็ดนะครับเด้อกับเป็นงัวอ่าสาวคือกันนะครับเนาะ อ่ะอย่าไปลูก นี่ งัวสาวเบอร์ที่เจ็ดเออเดี๋ยวเด้อไหลตัวนี้ไปนะครับ เออเอาไปคู่กันให้เบิ้ง เบอร์เจ็ดอ่ะ เบอร์เจ็ดนี่สิสูงก็เบอร์หกนะพี่น้องโครงสร้างใหญ่กว่า เออตัวตัวเบอร์เจ็ดนี่น้องจักเดือนหรอครับตัวนี้
เบอร์เจ็ดน่าจะประมาณ ห้าหกเดือนไล่ๆกันค่ะ
ห้าถึงหกเดือนนะครับเด้ออ่ะโอเค
แม่น
สูงเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้น่าจะสูงเฉียดร้อยยี่สิบได้ค่ะ
เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับพี่น้องโบดเข้มคือกันตัวนี้เท่าไหร่ครับ
แม่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันซ้ำกันค่ะพี่น้องเลือกได้เลย
ราคาสำคัญได้เบอร์หกกับเบอร์เจ็ดนี่พี่น้องครับเอายกคู่ไปได้พี่น้อง
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสำคัญนะครับเอาเบื้องหน้าเทียบกันให้เบื้องชัดๆเลยซ้ำอยู่ไกลกันนะครับเนาะมักแบบใดเบื้องเอานะครับ นี่นะครับ อ่านี่ นี่นะครับเออนี่เบื้องทายืน นี่นี่เบื้องทายืนแบบนี้พี่น้องตอนนั้นมากลุ่มที่เป็นจังสี่นะครับเนาะหมื่นกับอีกพันหนึ่ง นะครับ เป็นงวบนทั้งสองเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเบอร์แปดครับ
เบอร์แปด
อ่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้ทรงดีบ่ครับพี่น้องเบอร์แปดเดี๋ยวเด้อ
ทรงดี
น้องเขาของอยู่เออนี่นี่นี่ อ่ะเบอร์แปดนี่ทรงดี นี่ตัวนี้น้องประมาณจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนแต่ว่าทรงดีสวย smooth เด้อครับเด้อเป็นว่าตัวแม่แดงโบดนะครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สูงประมาณร้อย สิบห้า
สูงประมาณร้อยสิบ
ค่ะ
สิบห้าเด้อครับ
ร้อยสิบห้าบวกลบค่ะ
เออนี่เด้อครับเดี๋ยวเด้อผมพยายามถ่ายบ่ให้มันย่อนปันใดนะครับ เออนี่เอาเบื้องหน้าตาหน้าตรงไป
บ่ค่อยเก่งเชือกปานใด
เออ อ่ะ เดี๋ยวได้พี่น้องบางคนนั่นวันต้องต้องหาจังหวะจุดที่ถามราคาพะนะ
ค่ะ
หาให้เบื้องด้านข้างตัวตัวนี้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นสองพันบาทค่ะ
อ่ะตัวนี้หมื่นสองนะครับก็จะได้ส่งดีขึ้นมาอีกพี่น้องอ่ะหมื่นสองนะครับเนาะ เบอร์แปดครับผมเออเบอร์แปดหมื่นสองเด้อพี่น้องเด้อ
เบอร์แปด
อ่ะ นี่ นะครับเอาให้เบื้องหน้าไปนี่ นี่ อ่ะ นี่
<laughs>
ดูหน้าบุญชูเตขี่แล้วพี่น้อง อ่ะ นี่ นะครับ บทสวยสมุดสีนี่เบื้องข้างเดียวแล้วเด้อครับเด้อ นี่เดี๋ยวเบื้องข้างนี่ก็ได้เด้มันจะหย่อนเสียงจังซี่ผมเลยบ่อยากยาง เออเอา นี่เอา
เบอร์แปดแล้วก็
นี่เด้อครับพี่น้องต่อไปสิพาเบื้องเบอร์เก้า
เบอร์เก้า
นะครับ เบอร์เก้าก็สิเป็นเท่าบทตัวนี้เนาะ เออเท่าบทสวยๆนี่พี่น้องครับ เอ้ยเด้อครับเด้อ นี่ อ่ะนี่ ต่อไปเบอร์เก้าเออโอเคเท่าบทตัวนี้สวย ตัวนี้น้องจักเดือนครับ
ตัวนี้น่าจะอยู่หกเจ็ดเดือนค่ะ
หกถึงเจ็ดเดือนโบด ลูกพ่อได้บุงงามๆพี่น้อง
อืมบอ
หูสั่นเป็นบามันนะครับ
แม่ค่ะบ่ฮู้หลักฐานเลย
โอเคจอดแล้วที่สูงเท่าใดนี่
ตัวนี้น่าจะสูงร้อยยี่สิบบวกลบได้ค่ะ
ร้อยยี่สิบตัวนี้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันบาท
อ่ะตัวนี้หมื่นสามเอาซ้ำมันยืนดีๆเดี๋ยวสวยๆถามราคาให้
ค่ะ เฟียค้นค่ะ
นะครับเนาะเดี๋ยวให้เบื้องเงาหาง เงาหางบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
หางดีค่ะ
นี่ เบื้องเงาหางใหญ่ๆนะครับเนาะ นี่ด้านขวาของน้องเขา นะครับ เอออ่ะได้เห็นทายยืนเมื่อชัดเมื่อกี้หย่อนขึ้นเบื้องเอา นี่เวลามันกลมกับสิเป็นทรงหนึ่งที่พี่น้องครับแต่ว่าเวลามันยืนดีกับสิงามทรงหนึ่ง
หลายยืนดีๆลูกยืนดีๆ
เอออ่ะนี่นะครับโอเคปล่อยเลย อ่ะตัวนี้เท่าไหร่กับหมื่นสาม
หนึ่งหมื่นสามพันบาทค่ะ
นี่หมื่นสามเบื้องความหนาเด้อครับเด้อ นี่นะครับนี่เบื้องท่านหลังนะครับเนาะเอาให้เบื้องชัดๆเลย นะครับในน่าจะเบอร์ที่เก้านะครับพี่น้องตัวนี้ อ่ะนี่เบื้องหน้าตรง อ่ะเบื้องสัดๆสัดๆนี่แผ่นหลังนะครับ ต่อไปนะครับพี่น้อง
เบอร์ยังก็ค่ะว่า
เมื่อกี้เบอร์เก้า
เบอร์เก้าเนาะ
นะครับ
มานี่เบอร์สิบ
นี่นะครับเด้อ ต่อไปสิภาพไปเบื้องเบอร์สิบนะครับเนาะ ต่อไปเบอร์สิบนี่ตัวสวยทรงดีนะครับตัวใหญ่ขึ้นมาอีกตัวนี้ก็น่าจะมูนี่ใส่ร้อยยี่สิบหรือมั้งตัวใหญ่
ค่ะ จริงๆพี่บุญชวนพี่น้องฮะเทียบเบิ่งมาหอดตัวนี้ว่าเอาตัวนี้คือมาลูบลูบตัวนี้ตัวหันจริงๆเพิ่นก็จับได้นะคะแล้วแล้วแต่จังหวะ
จับได้ ครับพอได้จับไว้ใช้แสงซื่อๆหรอกพี่น้อง
แม่นค่ะ
ตัวนี้น้องจักเดือนอายุเท่าใด
ตัวนี้น่ะจะอยู่เจ็ดแปดเดือนค่ะ
เจ็ดแปดเดือนตัวนี้สูงใหญ่เด้อครับเด้อ
ร้อยยี่สิบสองเลย
หนังข้อเบิ่งเอานะครับเนาะ
ค่ะ
เออนี่นะครับอันนี้จับทายยืนดีๆกันเออจะได้เห็นแบบมุมเต็มที่โอเค อ่ะตัวนี้โน่นนี่เปิดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นห้านะครับพี่น้องครับตัวนี้ เออนี่อ่ะยืนเชิดๆไว้ก่อนอ่ะเบื้องด้านข้างไปแล้วเดี๋ยวสิพาเบื้องหน้านะครับโบดปันไดนะครับเนาะ
กำไรซี หน้าหวาน
เอออ่ะนี่หน้าตาโบดเข้มนะครับ ขอขากำไรซีข้างนะครับเอาเบื้องมุมสูงเบื้องหลังไปน้ำ
บดเลิกดี
นะครับ นี่ เดี๋ยวสิพาเบื้องทางท้ายนะครับเด้อเงาหางเป็นยังไงนะครับเนาะ
เดี๋ยวสิพายางเบิ้งเนาะพี่น้อง
เออเดี๋ยวพายางให้เบื้องอีกข้างหนึ่งนะครับนี่พอดีมันขันผมยางไปทางผมมันที่ย้อนพี่น้องก็บ่เห็นคือเก่าต้องไว้งัวเอานะครับ นี่นี่เบื้องด้านซ้ายโอเค นะครับเนาะ
ยืนทานันซื้อๆเด้อค่ะบ่ได้เบี้ยวเด้อค่ะ
โอ้ บ่ได้เป็นอย่างนะครับพี่น้องครับพอดีเขาจับจูงจับหยังมันก็สิบ่ธรรมชาติปานใดนะครับอยากเห็นสีนี่แหละ
ค่ะ
อ้าวตัวต่อไปนะครับ
เดี๋ยวพี่บุญชูค่ะแม่นี่เพิ่นนมติง
อ๋อ
นมติงแบบนี้เดี๋ยวให้พาสิพาเบิง
นะครับ
พาจับแบบนี้ก็คือเพิ่นบ่ดื้อบ่หยังนมทางนี้มีสาม
ครับ เออ
เนี่ยค่ะจะเป็นนมห่า
หานม
แบบนี้เด้อค่ะเด้อกินได้คือการเบิด
บอก ครับ
ค่ะกินได้คือการเบิด
เออ
แม่นหัวเสมอ
ครับผมมีหานมนะครับพี่น้อง
แม่นค่ะ ถ้าสมมติว่ามีสามนมอันนั้นค่อยกังวลแต่นี่หานมกินได้สุนมบ่ได้บ่ได้เป็นหยังเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เออ อ่ะนี่นะครับ
แม่นค่ะ
อันนี้เบอร์สิบเอ็ดหรอมั้งตัวนี้
บ่ดื้อบ่มึน ค่ะ
ต่อไปนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่
เบอร์หยังขอว่าหันเบอร์เก้า
อาจจะเบอร์สิบเอ็ดแหละ
ฮะ
เพื่อเก้าสิบเบอร์สิบเนาะเอาตามเบอร์อยู่หน้าจอพี่น้อง
สิบเอาเบอร์สิบค่ะเบอร์สิบ
อันนี้เบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดป่ะนี่
ค่ะ นี่เบอร์สิบเอ็ด
ตัวนี้ยางงามยางหนานะครับพี่น้อง ของแท้เลยล่ะพี่น้องเอาตัวนี้นี่ไอ้
สวยมาก
ลูกพ่อได้จักเดือนแล้ว
เพิ่นบ่ได้ให้หลักฐานเลยค่ะพี่บุญชูตัวนี้สิอยู่ประมาณห้าหกเดือนค่ะ
อ่า ห้าหกเดือนส้นสูงน้องเขาอยู่เท่าไหร่ครับ
แม่นค่ะ ส่วนสูงร้อยสิบห้าบวกบวกค่ะ
ร้อยสิบห้าบวกบวก
หนา
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ค่ะ หนึ่งหมื่นหกพันบาทค่ะ
อ่ะตัวนี้หมื่นหกได้หนาๆได้อครับพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ เพิ่นสิโตน้อยกว่าโตเมื่อกี้เด้อค่ะพี่น้อง
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเทียบกันแต่ว่าตัวนี้สิได้แดงแล้วก็หนาแห้ง
ครับผม นี่นะครับเด้อเงาหาง
แม่เขาก็โตใหญ่เด้อค่ะเด้อ
เอออ่ะนี่เบื้องข้างซ้ายกับบ่ปานบ่ดังคือกันเด้อครับพี่น้อง นี่เบื้องทรงนี่นะครับเนาะ นี่โอเคครับโอเคแล้วโอเคแล้วเออ นี่นะครับเออ นี่นะครับ
แดงดีค่ะ
นี่หมื่นหมื่นหกสิ
แมนค่ะหนึ่งหมื่นหกพันบาท
หมื่นหกนะครับพี่น้องครับเอาอนาคตไกลครับพี่น้องเขาเบิ้งเอานะครับเนาะ
ค่ะ
เบื้องด้านข้างชัดๆเดี๋ยวสิ
สิบเอ็ด ค่ะ
เอออันนี้เบอร์สิบเอ็ดเนาะเออ
แมนค่ะ
นี่นะครับ นี่เอาเบื้องแผ่นหลังเอานะครับเงาหางบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับตัวนี้อนาคตไกลเนาะเอาเบื้องช่วงหลังก็ได้นี่เป็นไงนี่เออนี่
เงาหางไก่ใหญ่ ค่ะ
พวงหางดำปึดเอาเบื้องสัดๆเนาะผู้ใดฝ้าวกดเลื่อนเบื้องเอาครับนี่ผู้อยากจะเบื้องละเอียดก็มี นมบ่ติงบ่ขาดบ่เกินครับพี่น้องอ่ะสีดี ตัวนี้เบอร์สิบเอ็ดนะครับเนาะ ตัวต่อไปเบอร์สิบสองนี่สีต้องบอกว่าแดงแดงกว่าหมู่เลยเด้อพี่น้องเออโอเค นี่ตัวนี้สีนี่เป็นออกสีน้ำหมากเลยเด้อพี่น้องสีมังคุดไหม
ค่ะ
นี่แดงโบดนะครับเนาะ น้อง
เกินคำว่าแดงไปเนาะค่ะพี่บุญชู
แมนครับ
ค่ะ
นี่ตัวนี้น้องเขาอายุจักเดือน
ตัวนี้น่าจะอยู่หกเอ่อเจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือนตะวันร้อยยี่สิบหรือมั้งเพื่อสูงเนาะ
ค่ะ ร้อยยี่สิบบวกบวกค่ะ
เอออ่ะโอเคร้อยยี่สิบบวกเขาบ่ได้เห็นได้พี่น้องครับสีนี่ย่างดี
ค่ะหัวโล้นธรรมชาติค่ะ
อ่าเขาเป็นลูกพ่อใดตรงนี้มีข้อมูลบ่ บ่มีเนาะ
บ่มีข้อมูลเลยค่ะพี่บุญชูแต่ว่างัวตัวนี้ต้องแบบน้ำเชื้อดีแห้งค่ะ
ครับ ตัวนี้นู่นนี่เปิดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทค่ะ
อ่ะตัวนี้หมื่นแปดได้พี่น้องเด้อนี่โบด อ่ะเบื้องด้านข้างถ้าใกล้ๆนี่คืออยากให้พี่น้องเห็นชัดๆเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่ นี่นะครับ นี่เงาหางนะครับเนาะเดี๋ยวสิอวยเบื้องข้างขวาของน้องเขาเด้อครับพี่น้องอ่ะโบดเข้มนะครับเนาะเอาเดินไปลูก
แต่ว่าพอหลอดพอดีแท้แน่นอนค่ะตัวนี้
แมนเดี๋ยวสิอวยเบื้องอ่าข้างขวาของน้องเขา
ค่ะ
นะครับ เอออยากให้เห็นชัดๆสนุก
มาคนสวยทางนี้ลูก
อ่ะ เออโอเคอ่ะนี่ด้านขวาว่าปานบ่ดัง นะครับ เออนี่เบื้องชัด
หันได้ใบมาพี่น้องอยากจดเอฟก็คือจดได้เลยแต่นี่บ่ได้มาเด้อค่ะเด้อ
ๆนี่ โครงสร้าง โครงสร้างนี่ถือว่ามาดีเลยพี่น้องโครงสร้างบักใหญ่เลยนะครับเนาะตัวแม่เด้อครับพี่น้องนี่
ดีมากค่ะ
เออ
แม่เพิ่นกับหัวโล้นธรรมชาติเด้อค่ะ
หลายๆคนมา ครับผม เอาเบิ่งเอาเบิ่งหลายๆมุมใส่กัน
โตเขาก็ได้คือแม่เลย
เบิ่งไกลๆเบิ่งแดงจนเหลี่ยมนะคันผู้ใดว่าบ่เหลี่ยมไปเซ็ตหน้าจอหน้าจอโทรศัพท์เจ้าเบิ่งก่อนเด้ออันนี้เบิ่งมันเหลี่ยมอีหลีเด้พี่น้อง
ค่ะ <laughs> โอ้ยืนยืนดี
แม่น นี่เอาเบิ่งไกลๆจะชัดเอา
สวยสวย
ราคาเท่าใดก่อนนี่
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทค่ะ
นี่หมื่นแปดยังไงพี่น้องเนาะ
แม่น
นี่ เออซื้องวดดีก็ซื้อเหล้าปีใหม่พุ่นตัวนี้
ก็ขึ้น โตจะสวยๆจังซี่เพิ่นแทบจะบ่แบ่งแม่ลูกเด้อค่ะเด้อส่วนมากเพิ่นสิยก
ครับ
แม่ลูกเลยแต่นี่เฮาได้
อันนี้อันนี้เธอเป็นยังไงก่อนเธอขึ้นยางอ้อมอยู่
อันนี้เป็นสายกัดค่ะ
สายกัดนี่ได้กัดเกือบนี่พี่น้องตัวนี้
อ่า
ต่อไปนะครับพี่น้องครับต่อไปมาเป็นสายเท่านะครับมีแต่ตัวงามด้วยบัดนี้ทางนี้
แม่นค่ะ
ผู้ใดหมักงัวเท่า
ตื่นตื่น
เออไม่อย่างนี้มันติดหมาหมาอะไรทางหลังพี่น้อง
หมาไหล <laughs> ใส่ไรงัวเก่งๆ
โอ้ตัวนี้ทรงดีหนังหนาเงาหางใหญ่ยาวพร้อมตัวนี้น้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้น่าจะอายุแปดเดือนค่ะ
อายุแปดเดือน
ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามประมาณนี้
รอยอย่างนี้ ยืนยกปันงูจงอางพี่น้อง
อู้สวย
นี่แต่หมาน้อยนี่กระไดนี่มันเป็นอย่างนี้พี่น้องนี่มันตื่นตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนะครับ
เฝ้าดีดี
เอาดีดีเอออ่ะตัวนี้น้องนี่เปิดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทค่ะ
นี่หมื่นแปดง่วยอย่างมายาวเถอะพอ
อันนุมักเงาหางไหมค่ะ
เนาะ
หางใหญ่ค่ะ
หัวบักใหญ่แล้วก็เงาหางบักใหญ่ด้วยครับเอาเบิ้งมุมนี่ก่อน
แมนค่ะ
นี่
อัน ตัวนี้กับตัวถัดไปนี่มาจากศูนย์น้ำเชื้อปศุสัตว์เด้อค่ะเด้อ
อืมนี่ข้อขาแข้งขาดำเดี๋ยว
แม่น มาจากน้ำกันเลย
ให้เบิ้งเงาหางชัดๆหนากระหนกโหนกพร้อมนี่เงาหางบักใหญ่เด้อพี่น้องนี่เบิ้งค้นหางเบิ้งมุมนี่ อ่าเบิ้งมุมสูงนะครับเนาะนี่มันเหลียวเบิ้ง
อืมเบิ่ง <laughs> สวยค่ะพี่น้องตัวใหญ่
เห็นตะ เห็นเคยเห็นตะกวางเลี้ยวหลังวันนี้งัวเลี้ยวหลังตัวนี้เมื่อกี้เออนี่เบิ้งหน้าตาหน้าโหนกหูสั่นนะครับ
ค่ะ
สาวรอนะครับพี่น้องว่างามนะครับ เออขันพ่อบุญหลายยกบัวนี่บ่ต้องบ่พลาดพี่น้องเอาตัวบักใหญ่
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ต่อไปเบอร์ที่เท่าไหร่เหรอบุพี่น้องผมลืมเอาหน้าจอนี่
สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ค่ะ
เออ ที่สารเอาพ่ออะไรเอาเกียร์ของขากันเออนี่
สิบสี่
ออกจากขากันลูก เออตัวนี้ตัวงามเพื่อกันนะครับ ตัวนี้นี่ทรงปานเลือดลอยครับผม
อันนี้มาจากศูนย์น้ำเชื้อคือกันเลยค่ะ
ใหญ่ ครับ ใหญ่หนาเงาหางใหญ่คือกันนะครับ
ของปศุสัตว์
เดี๋ยวได้เออหันโอ้ยดีๆลูก
<laughs> โอเคสวยอุ้ย
เอา ตัวนี้งัวจักเดือนแล้ว
ตัวนี้น่ะจะอายุแปดเดือนไล่ๆกันเลยค่ะ
น่าจะแปดเดือนอันนี้ทรงปานเลือดลอยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อันนี้หลังบ่ได้แอนนะครับหลังย่างตรงเลยแหละแต่มันยืนหนาอย่างซื่อๆ เอาตัวนี้เราถามราคากันซ้ำยืนดี ตัวนี้เปิด
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เดี๋ยวเสร็จละ เดี๋ยวนะหมื่นเก้าเด้อพี่น้องตัวนี้
ค่ะ
เออนี่
เบิ้งไทย
หมื่นเก้าเดี๋ยวให้เบิ้งเงาหางตัวนี้นะครับเด้อ เงาหางนะครับใหญ่ๆบุดเต็ม นี่หมื่นเก้าเอาลูกพ่อได้ครับบัดนี้
โอ้อ่าเป็นศูนย์น้ำเชื้อค่ะจากทาพระค่ะ
อ่ะนี่นะครับ
<laughs>
เออนี่ นะครับอ่าเบิ้งมุมนี่
ผู้นั้นก็ห่วงยกโป
เออ นี่ ยกเออยกโปบ่พลาดเอาเบิ้งมุมนี่ก่อนนะครับพี่น้องหลังบ่ได้แอนบ่ได้นั่นหรอก เฮ้ย นี่นะครับตัวใหญ่ๆปานเลือดลอย
ค่ะ
สูงเท่าไดก่อน
ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่ได้ค่ะเฉียดร้อยยี่สิบห้าค่ะ
ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่ นะครับเอาอันใดผมครับ
ค่ะ
อันใดผมถามมาครบพี่น้องถามมาได้บางทีมันกับพะวงน้ำงัวไหมพี่น้อง
ค่ะ
เออ
เครื่องเอให้ทั้งเบิดเลยเด้อค่ะเด้อ
เออเครื่องเอพวกยุคข้อนี่เอาหมดครับพี่น้องครับ
แมนค่ะเครื่องเอให้เบิดเลย
เบอร์สิบสี่
ค่ะ
เออเดี๋ยวให้พ่ออะไรลุกขึ้นนะครับ <coughs> งัวยังมีอีกสองตัวมีตั้งงามด้วยครับพี่น้องแถวนี้ เอา
มื้อนี้อ่าคลิปนี้จะคัดแบบอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์เลยค่ะ
ครับผมอ่ะต่อไปต่อสิเป็นงัวแดงกันนะหนาตัวนี้น่าจะใส่ร้อยสามสิบได้ไปเดี๋ยวเด้อเหมือนกันเนาะได้อยู่ดอก
แม่น
เอาหางบักใหญ่คือกัน
เอาร้อยยี่สิบห้าบวกๆละกันค่ะแมน
ร้อยยี่สิบห้าบวกได้พี่น้องครับตีให้มันต่ำ อ่ะนี่นะครับเด้อ เด้อเด้อเด้อหาจังหวะกันพี่น้อง
เด้อ
นี่แหละบางคนว่าต้องหาจังหวะยุติพันธมิตรก็ได้เออนี่จังหวะจังซี่มันก็สีงามพี่น้องกับเบิ่งเอา
โอเค สวยมาก
ตัวนี้เอ่อ น้องกี่เดือนแล้ว
ต้นนี้น่าจะเก่าเก่าเขาสิบเดือนค่ะ
อ่าลูกพ่อใดครับ
อ่าได้ข้อมูลว่าเป็นอะไรนะ เค เอฟ สามหนึ่ง แต่ใบบ่เหลือเด้อค่ะเด้อ
อ่าข้อมูลเก่าพอ
ได้แค่เอ่อได้แค่ข้อมูล
ครับ ตามที่ไปค้นจากทะเบียนราษฎร์ข้อมูลเก่านี่วัดเคฟสามหนึ่งเนาะ
ค่ะ <laughs> แม่นค่ะ
เออนี่แหละครับ เอา นี่นะครับนี่หน้าตาตัวนี้เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
หมื่นเก้านี่ตัวใหญ่นะครับถือว่าเปิดเปิดรอดสองให้ถือว่าพ่อต่ออีกนะครับต่อได้อีกนะครับเนาะ
ตัวใหญ่มากเลิกพร้อมนะคะเด้อ
ตัวใหญ่มากหนังหนานะครับเนาะ นี่ แมนย้ำถึกสอบสื่อเด้อพี่น้อง อ่ะเด็บบ่มีปัญหานะครับ
นาโนกปันตัวผู้
นี่เบื้องเงาหางใหญ่ๆนะครับเนาะ เอาผู้ใดมักแม่บอกหนาๆกะเอาตัวนี้ไปนะครับเนาะ เบอร์สิบห้าของเออนี่เอาเบิ้งมุมไก่นะครับเนาะ
ลึก
มุมไก่นะครับ
พวงนมยางลึกเลยเด้อค่ะยางหนาเลย
ต่อไปเบอร์ปิดท้ายเบอร์สิบหก
เบอร์สิบหกค่ะ
อันนี้งัวเท้ายังหนาเลยพี่น้องตัวนี้ อ่าตัวนี้ลูกพ่อใดนี่นี่
ลูกโตโน่มีใบหลอดค่ะ
ลูกโตโน่มีใบมีหลอดน้องจักเดือนแล้ว
ค่ะ ตัวนี้เท่าใดก็พอสิบไม่สิบเดือน สิบเดือนค่ะพี่บุญชู
ประมาณสิบเดือนตัวนี้ส้นสูงน่าจะร้อยสามสิบห้า
ค่ะ ร้อยสามสิบค่ะ
เออเพิ่นตีให้ร้อยสามสิบนะครับยังต่ำนี่พี่น้องเป็นงัวเท่าโบดนะครับอ่ะเบิ่งเล็บนะครับเนาะ
ค่ะ
เออเอาคอออกมากันลูกนี่นี่เบิ่งเอาเบิ่งขาไปก่อน
อ่ะพี่บุญชูเดี๋ยวหนูอันนี้ให้แป๊บหนึ่ง
เด้อ นี่นะครับมันคันอยู่โอเคโอเค อ่ะโอเคปล่อยละ
เอาเอาทางนี้เนาะ
เดี๋ยวเด้อให้เพิ่นเอา ไว้ให้งามๆเด้อพี่น้อง เออเอาตรงนี้เลยโอเค อ่ะ โอเค
เบรกลูกเบรก
เบรกเบรกเออ
โอเค
อ่ะ
ตอนนี้
จอดกันลูกเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อสิถามราคาให้ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเลยน้ำยืนธรรมชาติเลย อ่ะ ถอยนิดนึงลูกเออโอเค อ่ะตัวนี้นู่นนี่เปิดเท่าไหร่
สองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ตัวนี้สองหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องอ่ะนี่เบิ้งมุมนี่ก่อนนะครับเนาะ นี่ถ้าถามราคามุมนี่พี่น้องก็จะได้ตัดสินใจถูกนะครับเนาะเป็นยังไงนี่เอ้า โบดเข้มนะครับ อ่ะเบิ้งหน้าตรงครับผม นี่เบิ้งสะสะสัดไปอันนี้คือโตใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ค่ะ
นี่ตีต่ำให้คือร้อยสามสิบบวกซื้อๆนะครับ มันเกินร้อยสามสิบไปหลายแล้วล่ะ อ่ะเบิ้งแข้งเบิ้งขาเหยียดดีเท่าไหร่เบิ้งเอานะครับ นี่ ด้าน ขวากับบ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้อง อ่ะ
จับได้บายได้
ดูชัดๆเลย จับได้ใบได้ครับพี่น้อง
<laughs> มักเล่นน้ำข้นคัก
อ่ะ นี่นะครับปีใหม่นี่พอบุญลาถ่ายมีพี่น้องที่เขามาเยี่ยมกับเปิด
มาได้ค่ะ
มาได้เนาะครับเนาะ
แมน
เออมา
งัวเฮากะเข้าออกเรื่อยๆค่ะ
ครับ
อันพี่น้องอยากมาเบิ่งโบนัสออกอยากมาเบิ่งหลังปีใหม่ก็ได้ฮะเทียหลักพันเข้าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม อ่ะ
กะมี แมน
แถมไก่ตี
มีไก่ตีแถมปีใหม่นำเด้อค่ะเด้อ
แถมไก่ตีนบ่
พ่อบุราณเส้นไก่ตีผู้ใดไว้ปีใหม่มาเอาได้เลย
เออผู้ใดติดติดผู้ติดผู้ใดไปแน่เมาเด้อพี่น้องเด้อ
แมนค่ะ แมนพอพอพอบุพอบุราเส้นผู้ใดไว้มาได้เลยปีใหม่
ครับผม อ่ะ
มาตีไก่เป็นหมู่แล้ว
ครับอ่ะจังในคลิปนี้กันอาจจะมีให้แค่นี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ